ใช้งานได้จริง
ยุคโควิด อันไหนประหยัดได้เราต้องประหยัด
สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนพามาเบิ่งคุณพ่อบ้าน DIY ด้ามเลื่อย นี่คุณพ่อบ้านเฮ็ดจังใดไปฟังคุณพ่อบ้านอธิบายต่อเลยจ้า
เนี่ยเป็นเลื่อยตัดเหล็ก ใบขนาดเนี้ยไม่รู้ขนาดเท่าไหร่มันเล็กอ่ะ เวลาเราดึงแล้วเหล็กมันหนีบเวลาเราตัดมันจะชอบหัก แต่ว่านี่มันหักแล้วมันยังใช้ได้อยู่ เรายังเอาไปตัดพวกท่อ PVC อะไรได้ แต่ถ้าเราจะจับแบบนี้มันก็จะลำบากหน่อยนึง ทีนี้ผมจะใส่ด้ามมัน ด้วยไฟแช็ก ก็วิธีการทำก็ง่ายๆลนไฟก่อน ถ้าลนกับเตาแก๊สน่าจะได้ง่ายกว่า อันนี้ผมทำให้ดู
ติดไฟแล้ว
มันมีสีไง นี่รอยผมลนเสียบเข้าไปบ้างแล้ว จัดทรงให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวรอมันแห้ง มันจะแน่นปึกเลย เดี๋ยวตอนมันแห้งมันจะแน่นของมันเอง
เดี๋ยวตอนแห้งเฮามาทดสอบให้คุณผู้ชมเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ แห้งแล้วจ้า
แน่นปึ๊กดึงไม่หลุด
ไม่มีคอน
เนี่ย มันก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่าเลื่อย เอามาเลื่อย PVC มันไม่ได้แข็งอะไรมาก
เสร็จแล้ว
เลื่อยมันก็หมดคมแล้วแหละแต่ว่ามันยังเลื่อย PVC ได้อยู่
ใช้งานได้จริง
ยุคโควิด อันไหนประหยัดได้เราต้องประหยัด ก็ใช้ได้ แจ๋ว ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเทคนิคเคล็ดลับดีๆถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ